โอเค สวัสดีกันด้วยผมบีมจะมารีวิวเกม My Hero นะ เป็นเกมตะลุยดันเจียนนะแบบสนุกมากเลยนะเล่นเพลินๆนะ แล้วก็มี2เซิร์ฟเวอร์ครับ คือสโตลัสกับเบเลียวนะ ไม่ใช่อุลตร้าแมนเบเลียว ผมเลือกสโตลัสนะ ซึ่งโอ้โห เพลงก็เหมือน Undertale นะ แล้วก็ระบบการเล่นเหมือนนี่เลยครับโซไนท์เลยครับ โอ้โห เดินแบบนี้เลย มาดูที่ skill ครับ นี่ครับอ่าฮะ ก็กดดูอะไรพวกนี้ได้เลยนะ ก็มี skill ต่างๆ มากมายให้ได้เล่นลองกันเลยนะ และ skill ที่ผมใช้นะก็มีอัศนีลูกโหม combo โล่สายฟ้าผ่า แยกแผ่นดินนะ แล้วก็จะมี skill อื่นๆที่ปลดล็อกนะกำแพงจิตรักษาด่วนและสัญญาช่วยนะ โอเค เราสามารถกดนี่ครับ ตรงผู้เล่นนะเราสามารถดูตัวละครครับนี่ครับ ของแดงนะโอ้โหที่เลยนายของดีเลยนะนี่ครับ โอ้โห ก็เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวอื่นๆได้นี่ครับนักรบนะครับ นักพเนจร นักบวชนะครับ ซึ่งอันนี้นะผมก็ไม่ได้กดเล่นอะไรเลย ไม่สร้างตัวเลยนะ อันนี้นักเวทนะ นักบวชถึงเลเวล 48 นินจานะ นักรบถึงเลเวล 18 และนักพเนจรถึงเลเวล 48 นักรบคือตัวที่ผมใช้อยู่ ผมจะเป็นนักพเนจร นี่ครับนักพเนจรนะปืน UC ครับ <laughs> แล้วก็ skill หนึ่งครับนี่ครับอ๋อโอ้ลากเหมือน LL ได้เลยนะ ก็ยิงฟึบหนีนะ skill 2ครับเลื่อนได้เหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วก็ฟึบนี่ครับลงมาอย่างนี้แล้ว แล้วก็มาดูชื่อ skill ครับ นี่ครับยิงหมื่นธนูกับโจมตีเงามืด ตัวนี้ยังเลเวลน้อยนะ ก็อีก2สล็อตก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผม ในส่วน skill ที่มีอยู่เราก็มีรักษาด่วนลมหนาว ระเบิดพิษ และสถานีไฟไฟไฟ ส่วน2อันนี้ต้องคลิกเรียนนะ ต้องใช้ item นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาสลับเป็นนักรบกันเลยนะ ถามว่านี่คือนักรบจริงเหรอ ใช่แล้วครับ <laughs> skill หนึ่งพุ่งนะครับ skill 2ก็ตัดป่าครับฟึบระยะสั้นนะ skill 3ก็โล่ครับนี่ครับเป็นวงที่แล้ว skill 4ก็แผ่นดินแยก มาดูที่กระเป๋ากันครับ ก็นี่ครับพวก item พวกชุดอะไรพวกนี้นะ แต่ก็มีดาบนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะแต่ยิงช้ามากเลยนะอันนั้นนะ ก็นี่ครับหลายอย่างพวกชุดพวกอะไรพวกนี้ก็มีให้ใส่เลยนะครับผมคลังนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ ส่วนนี้เป็นคลังนะครับ18 กว่าชิ้นแล้วที่ใส่ในคลังได้นะครับผมประมาณนี้เลย วัสดุก็เป็นชิ้นส่วนเอาไว้อัปเกรดอะไรพวกนี้นะ ส่วนแยกนะครับก็ไม่มีนะครับ แผนนะครับก็อ๋อพวกเซตอะไรพวกนี้ป่ะ ก็จะเซตพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ยามฉุกเฉินแบบเคร่งครัดก็ใช้ได้เลย โอเคจะเสียเวลามาตรงนี้เพื่อเล่นนะครับ ก็จะมีแดนลับเดี่ยวกับแดนลับหลายคนนะผมจะเล่นแดนลับเดี่ยวส่วนแดนลับหลายคนนั้นให้เพื่อนๆไปเล่นกันรวมถึงตัวผมด้วยนะแต่ว่าไม่ถ่ายคลิปนะผมก็เคลียร์ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่6ชั้นที่7และชั้นที่8นะครับก็ชั้นที่7ก็เล่นกันเลยนะ ก็สามารถเล่นซ้ำได้เลยเพื่อเพิ่มดาวนะไปป่าอัศจรรย์กันเลยนะครับ และแล้วเราก็มาดันเจียนเรียบร้อยนะครับนี่เลยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เหมือนโซไนเป๊ะเลยนี่ครับยิงนะครับกดยิงก็เหมือนโซไนนะครับ แล้ว skill ก็ฟึบนี่ครับพุ่งนะครับ ใช้ได้เลยนะครับโล่โห ก็กดมันๆนะเพลินๆเลยนะครับนี่ครับลงดันอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สนุกไหมล่ะนี่ครับฟัน skill เลยนะครับก็ skill เกมนี้ reload เร็วนะครับชอบเลยนะครับส่วนอันแดงๆข้างบนก็คือบอสนะครับแต่ไม่ใช่บอสนะผม แต่เมื่อจะเจอบอสใช่ไหมต้องมีความขึ้นหน้านะครับให้เต็มร้อยก่อนนั่นแหละบอสที่แท้จริงเลย และข้างล่างแถบข้างล่างที่บิตปิด80นะครับก็ จะบวกอะไรประมาณนี้ให้นะครับนี่ครับบวกโบนัส EXP นะครับ นี่ครับมาถึงลานนี้ครับไม่ใช่บอสนะครับแต่เป็นรองนะครับแค่รองเฉยๆนะรองบอสนะครับ นี่เลยนะ โอเคแถบข้างล่างก็ขึ้นนะครับผมก็ยิงไปเรื่อยๆแล้วก็สังหาร10นะครับ นี่เลย ประมาณนี้ครับ เราสามารถกด skill ตรงนี้นะครับที่เป็นเล็กๆเขียวๆนะก็จะวิ่งนะครับนี่เลยนะ โอ้วิ่งเร็วเลยครับเพิ่มความเร็วนะก็ cooldown ไวนะครับสุดยอดไปเลยไหมล่ะ ลงดันแบบไวๆกด skill ไวๆนะครับ กดยิงก็แบบไม่หมดเลยนะ ก็ skill ก็ไม่ใช้ mana เลยนะ นี่นะ สุดยอดไหมล่ะ โอ้โห ลงดันเพลินๆนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้สนุกใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสังหารได้15นะครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ นี่ครับมาถึงรอนบอสนะครับ ลองบอสกด skill เรื่อยๆนะครับนี่ครับสังหารได้12โอเค 99% เหลืออีก 1% เท่านั้นผมจะตามหานะครับ นี่ครับเจอแล้ว1ตัวเรียบร้อยครับ 100% นะครับ รอนะครับเขากำลังโหลดบอสนะครับและเป็นบอสที่แท้จริงนะครับซะด้วยเลยนะ ก็หลอดเลือดนะครับสังเกตได้เลยนี่ครับหลอดเลือดคูณ4นะสุรกายอ้วน ฟึบฟึบฟึบ นี่ครับพุ่งไปเลยนะโอ้โหควงค้อนมาเลย <laughs> มานี่ครับไฟฟ้าแล้ว บีเบเกตเขา จะรูปคมนั่งคุยชิวๆอะไรขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูเขาแล้วกันนะ พุ่งครับ ฟึบ นี่ครับปิดท้ายนะครับ3ดาวเลยนะสุดยอดไหมล่ะ ฮะก็นี้ครับ กล่องรางวัลนะครับ ของส้มเลยด้วย ว้าว สุดยอดนะครับ กดปุ่มนี้ครับ ปุ่มประตูเพื่อกำลังออกนะครับ ยืนยัน นอกจากนี้ก็จะมีระบบตีดาบอัปเกรดดาบนะครับ นี่ครับก็เป็นปืนครับ AK48 นะครับ กด อัปเกรดนะครับ ก็นี่ครับใช้หินสีแดงนี่ครับในการอัพไปเลยนะนี่นะครับ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลยผมเอาแค่10แล้วกันนะอัพนะเพื่อความแรงนะครับผม ก็มีคุณค่าในการบอกนะสรรพคุณนะ แล้วก็เกาะนะครับใช้เจ้าผงนี่นะครับในการอัปเกรดนะครับนี่นะครับ เลเวล2แล้วก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เราขึ้น มีกิจกรรมตั้งหลายอย่างนะแต่ส่วนมากจะเป็นแลกของรางวัลนะครับผม นอกจากนี้ก็มีโหมด arena นะครับก็เริ่มท้าสู้เลยนะครับ นี่ครับแล้วกดเข้าไป arena เลยนะครับ ก็จะเพิ่มความมันให้เรานะอย่างไม่สิ้นสุดนะครับแบบปล่อยมาเรื่อยๆครับศัตรูนะครับแบบพวกปีศาจอะไรพวกนี้ปล่อยมาเรื่อยๆให้เรายิงแบบเพลินๆไปเลย แล้วก็มีนี่นะครับตัวทดสอบ damage นะครับนี่ครับก็จะมี damage บอกเลยนะ นอกจากนี้แล้วก็มีระบบแต่งตัวนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้านู่นนี่นั่นทรงผมแฟชั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่งตามใจชอบได้เลยเพื่อนๆทุกคนลืมบอกไปเลยว่ามีระบบสุ่มแล้วหีบเงินหีบทองนะก็จะได้พวกอาวุธนะครับ ที่จริงก็มีอะไรเยอะแยะมากกว่านี้นะก็เพื่อนๆทุกคนสามารถลองโหลดไปแล้วก็ลองหาดูว่าอะไรที่แบบผมแบบไม่ได้พูดไปในคลิปใช่ไหมก็แบบมันมีเยอะแยะมากเลยนะ ก็เดินไม่ทั่วหรอกผมก็รีวิวแค่นี้พอนะครับคร่าวๆ ก็รีวิวนะครับเกมนี้ครับเกมเพลย์นะ ผมให้9นะครับ ตัวละครผมให้8นะครับ ก็อีก2ตัวต้องเล่นให้ตาแฉะไปเลยนะ ก็เล่นให้ถึงเลเวล48 และปลดล็อกตัวละครอีก2ตัวสุดท้ายนะ ราวๆประมาณ5ดาว และเกมนี้ก็มีหนึ่งครับ มีโหมดหลากหลายโหมดให้เราได้สำรวจแล้วก็ได้เล่นกันเพียบหมดเลยนะ ก็แบบมันอาจจะมีมากมายแล้วก็แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตมาใหม่และมีโหมดใหม่เข้ามาอะครับ 2นะครับเกมนี้เป็นเกม RPG ครับแต่ skill นะ cooldown เร็วมากเลยนะ โอ้โห เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะ แล้วก็มันก็ไม่ใช้ mana หรืออะไร มันไม่มีระบบ mana อยู่แล้วเกมนี้นะก็กด skill ได้ตลอดตลอดเลยนะ เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะ ก็จบกับการรีวิวแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้คลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ เย้